โอเคครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ทีวีเสร็จก่อนนะ อาฌอห์ณ
ครับ
กลับมาลุยงานแล้วหมดช่วงพักของเราแล้วเป็นไงฮะช่วงที่ผ่านมาไปท่องเที่ยวตลอด
ครับ โอ้ ก็ไปผมว่าผมน่าจะเป็นทูตพวกอาเซียนได้แล้วครับเพราะว่าเก็บมาเยอะเหมือนกัน
เออ
ดีใจครับดีใจก็คือตั้งแต่เดือนที่กลางๆเดือนที่แล้วจนถึงลากยาวจนไปถึงก่อนตุลา
อือฮึ
ค่อนข้างจะแน่นเหมือนกันครับก็คือละครก็จะคอยเปิดนะครับของพี่อ้อมใกล้ปิดก็ทาง ช่อง7ก็จะเปิดละนะครับเรื่องโสดอีกแล้วก็จบจากโสดก็เดี๋ยวจะมีอีก
อืม อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานพวก product ต่างๆร้านดอกไม้เห็นกันภายในเร็วๆนี้ก็กลับมาทำงานก็ดีใจนะครับมันอยู่พักนานเกินไปมันก็จะเบื่อ
อืม อืม
โหก็เป็นหลายเดือนเหมือนกันนะครับเพราะว่าไปต่อเลยนิวซีแลนด์พักไปไอซ์แลนด์ไปต่อก็ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดนี้ครับแวะไปสุโขทัยนครสวรรค์เพชรบุรีเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย
เก็บเกี่ยวอะไรมาเยอะไหมฮะ
ใช่ก็ไป ทำรับจ็อบทำงานพวกเกี่ยวกับถ่ายภาพท่องเที่ยวหรือว่าคอลัมนิสต์ให้กับนิตยสารอย่างบางเล่มอะไรเงี้ยครับก็เลยก็สนุกดีนะครับ
อันนี้คือรวมกับทำหนังสือของตัวเอง
มีหนังสือของตัวเองด้วยครับแล้วก็เป็นมือปืนรับจ้างเขียนให้กับหนังสือท่องเที่ยวอย่างเช่นนิตยสารหนีกรุงอะไรเงี้ยครับก็ไปทำให้เขา
อืม
มันเป็นความตั้งใจของเราปะคะที่แบบปีนึงเราอาจจะต้องแบบ ไม่รับอย่างนี้แล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความตั้งใจครับแล้วก็เป็นความเห็นชอบจากคนในครอบครัวเพราะรู้สึกว่าเราทำงานเยอะแล้วเราควรจะมีเวลาพักผ่อนตัวเราเองด้วยเราอาชีพนี้เวลาเขาไม่ค่อยตรงกับเพื่อนเพราะเพื่อนทำงานนอกวงการกันทั้งนั้นนะครับก็เลยเอาไปคนเดียวก็ได้แล้วก็อย่างน้อยก็เป็นกำไรที่จะเอามาเขียนหนังสือเล่มต่อไปนะครับก็ถือว่ายิงนัดเดียวก็ได้นกสองตัวไปเลยอะไรครับ
แล้ววางแผน
มีวันวางแผนเลยครับคุยกับพี่ป้อนนิพนธ์เหมือนกันว่าปีหนึ่งควรรับละครมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับว่าช่องวันเท่าไหร่หรือว่านอกค่ายประมาณเท่าไหร่เพราะจัดสรรปันส่วนคือเราเคยผ่านจุดที่รับละครหนักมากมาแล้วแล้วเราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยปีหนึ่งก็กำหนดโควต้าไว้ 3-4 เรื่องส่วนเวลาที่เหลือคือเอาไปลาไปทำอย่างอื่นหรือไปรับเชิญหรือว่าไปทำในอาชีพอื่นๆอะไรเงี้ยครับ ใช่
มันไม่กระทบกับงานในการไป พักผ่อนไอไปเที่ยวเที่ยวของเราเนี่ย
ก็พยายามกระทบไม่น้อยครับคือเราจะเช็คก่อนว่าเดือนนี้ละครให้ไม่ได้ก็ต้องเป็นละครก่อน
อืม อืม
ถ้ามีสมมติยกกองอาทิตย์นี้บทยังไม่มาหรือว่านักแสดงลา
อืม
เขาก็จะมาแจ้งเราล่วงหน้า2 อาทิตย์ว่าฌอห์ณอยากไปไหนก็ไปนะพี่ออมก็บอกฌอห์ณจะไปไหนก็ไปเลยแต่แค่แบบไปอย่าไกลมากอะไรเงี้ยครับ
พร้อมบินกลับมาทำงาน
จะได้ตามได้เกิดอะไรขึ้นมาตามได้หน่อย
เออ
ก็เอาก็เหงานะครับเหงาเหงาเหมือนกันคือมันคือด้วยเวลาคนอื่นไม่ว่างครับผมคนอื่นเขาว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ผมทำงานพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธก็ไม่มีใครสามารถไปกับผมได้ก็เลยไปกับพี่คนขับรถแทน
เออ
ใช่ไปสุโขทัยก็ไปกับพี่คนขับรถจนคนเข้าใจว่าเป็นคุณพ่อ
เอ
เขาปั่นจักรยานเที่ยวกันให้เขาฝึกเขาถ่ายรูปเราบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช่มันไม่มีใครไปสะดวกก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มชินละก็ต้องทำงานก่อนก็เลย
อ ไม่หาสักคนนะฌอห์ณไปเป็นเพื่อนเที่ยว
ผมก็แอบส่องไอจีพี่หนุ่มอยู่ตลอด
เหลือ
<laughs> มันยังอาจจะยังไม่จังหวะเหมาะสมมั้งครับยังไม่ค่อยได้เจอใครช่วงนี้ก็เจอแต่เพื่อนๆกลุ่มเดิมๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องรักไปพอไป request จะขอเยอะจะไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
จะขอเรื่องอื่นได้มากกว่าฉะนั้นก็เลยแบบปล่อยให้ความสนิทหรือว่าปล่อยให้เวลามันผลักดันไปเองแล้วกัน
ไม่มีเลยตอนนี้
แปลก
หรือว่ามีแล้วไม่ยอมบอก
มันไม่มีอ่ะพี่คือถ้ามีก็คือพี่จะเห็นผมเดินกับคนเดิมๆอ่ะซึ่งมันไม่แปลกซึ่งผมก็จะตอบเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นคนแปลกใหม่ที่พี่รู้สึกไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอันนี้ก็จะมาตอบได้ว่าความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
เราไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีแล้วปิด
คือผมเป็นคนไม่ปิดนะแต่ก็ไม่เป็นคนไม่โพธนาเปิดขนาดนั้น มันก็คืออยู่ในจำกัดของเรื่องส่วนตัว
เออ
แต่เราอาชีพเนี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะต้องปิดทุกอย่างใครถามมาก็ตอบไปแต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าอุปสงค์อุปทานด้วยความเหมาะสมของเวลาอะไรครับผมเดี๋ยวจะลากเข้าเรื่องบุญเนี่ยครับก็เลยใช้คำศัพท์
เออ โอ้ ย เออนี่ อยากจะถามปิดท้ายถามปิดท้าย
ด้วยมันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวนะมันอยู่ที่คู่กรณีนะครับผม
อ่าเอาคู่กรณีด้วยเออ
เดี๋ยว ใช้ศัพท์ยากมากเลย อยู่ที่คู่กรณีว่าเขาต้องการแบบไหนอยู่ที่ เราเอาตัวเราเป็นหลักไม่ได้หรอกครับสมมุติผมอยากเปิดมากแบบผู้ปกครองเขาไม่อยากให้เปิดหรือว่าตัวเขาไม่อยากให้เปิดมันก็ไม่ได้ก็บางคนอาจจะมีความสุขที่อยากจะคุยไปก่อนใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เพราะผู้หญิงความเสียหายมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วสมมติว่าเราไม่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาก็ต้องมาตอบเรื่องความไม่ใช่ของผมเนี่ย มันก็เป็นตราบาปใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องที่เขาจะเอาไป ครับผม <laughs> มันก็จะเอาไปเรื่องที่พูดต่อในอนาคตอ่ะผมไม่อยากให้เขาต้องมา search Google แล้วชื่อผมติดในทางที่ไม่ดีไง
อ่า
ด้วยโตขึ้นนะครับก็ถามว่าปิดไหมก็คงไม่ปิดแต่ถ้ามาเปิดแบบทุกคนครับผมพร้อมเป็นแฟนคนนี้ก็คงไม่ใช่จนกว่าพี่จะถามแล้วก็เขาโอเคที่จะบอกอะไรเงี้ยครับก็คือผมรู้สึกว่าผมก็เคารพความส่วนตัวเราไม่รู้ว่าแฟนเราจะทำอาชีพอะไรสมมติว่าเป็นพนักงานออฟฟิศที่วันๆ เลิกงาน 2 ทุ่มแล้วก็มีความสุขกันดูซีรีส์เกาหลีเขาไม่อยากให้คนมารับรู้เรื่องเขามากก็ได้เขาอาจจะแค่ฉันรับรู้ว่าฌอห์ณเป็นแฟนฉันก็พออะไรเงี้ยฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เคารพความเป็นเขาถามเขาว่าเขาต้องการแค่ไหนเราได้แค่ไหนมากกว่า
แต่จริงๆแล้วคือตอนนี้ไม่มีเลย
ตอนนี้มีแต่เพื่อนนะพี่เพื่อนแล้วมีแต่เพื่อนที่สนิทแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าเวลานี้คงไม่ใช่เวลาของฌอห์ณ
อ่า
ทุกคน
เพื่อนของเพื่อน
เขาไม่แนะนำกันแล้ว <laughs> คือเคยแนะนำแล้วเขาก็รู้นิสัยผมว่าถ้าเขาจะชอบเดี๋ยวเขาจะคุยเองแล้วถ้ามันจะ work เดี๋ยวเขาก็จะพูดเองแต่ว่าที่ผ่านมาคือเขารู้สึกว่าไม่เอาอะไม่แนะนำดีกว่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะเสียไปด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกไม่เป็นไร
แล้วอย่างครอบครัวคุณแม่แบบพี่อะไรเงี้ย มีแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะมีแฟนอะไรอย่างงี้
ก็มีนะแต่ว่าผมว่าด้วยคุณแม่อายุมากขึ้นมีความห่วงมากขึ้นคือแกเริ่มมีความโหยหาในเวลาส่วนตัวของเรา เช่นแบบไปดูหนังถ้าสมมติว่าไปดูหนังกับเพื่อนเรื่องนี้แล้วแกยังไม่ได้ดูแกก็จะน้อยใจผมก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะด้วยวัยวุฒิผมอ่ะพร้อมแล้วแหละที่จะมีแฟนแต่ความเป็นลูกเป็นแม่ก็ยังมีความห่วงที่มากขึ้นแกก็รู้สึกว่าอยู่กับแม่หน่อยซิอยู่กับหลานหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าแม่ห่วงแม่ยังไม่หายเป็นแฟน
คือถ้ายังไม่มีได้ตอนนี้ก็ดีแต่ว่าถ้ามีก็ไม่ว่าเพราะว่าลูกฉันก็เป็นลูกชาย
อ่า
เขาก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติของลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม
เอา
่
แม่พาสาวมา
เขาแค่บอกเฉยๆว่าชอบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่บอกสเปคลูกสะใภ้
เขาแค่แบบว่า แค่มีความเป็นผู้ใหญ่ดูแลเราได้แต่เขารู้ว่าสุดท้ายแล้วผมเป็นคนที่เลือกเองตัดสินใจเองอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้มันบังคับกันไม่ได้ถ้าเราจะชอบคือชอบ
แสดงว่าคนที่เข้ามาเป็นแฟนเราก็ต้องเข้าใจเราด้วยว่าเราก็เป็นคนที่ติดแม่เหมือนกันต้องอยู่กับครอบครัว
ติดครอบครัว
ใช่ผมว่าคนในสมัยนี้นะคือสมมติว่าผมเข้าไปจีบผู้หญิงใครก็แล้วแต่ผมก็ต้องเข้ากับครอบครัวเขาได้อย่างน้อยคุณแม่เขาคุณพ่อแม่เขาต้องโอเคกับผมด้วยคือเอาลูกเขาไปเที่ยวแต่พ่อแม่เป็นทุกข์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกป่ะครับใช่ไหมหรือว่าเขามาเที่ยวกับเราแล้วคุณแม่เราไม่สบายใจมันก็ไม่ใช่ฉะนั้นผมว่าทางที่ดีก็คือสองครอบครัวมันต้องโอเคกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ
คือไม่รู้อ่ะพี่พรุ่งนี้มันอาจจะเจอได้นะ
อ่าจริง
แต่ว่าถ้ามันใช่อ่ะมันมีความรู้สึกที่อยากจะพูดเองมันถูกเวลาหรืออะไรแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆไปแล้วผมรู้สึกว่าเพื่อนผมโอเคอยู่
อืม เออ
ความสัมพันธ์มันก็ยังดีเรื่อย
อ่ะเรื่องโบสถ์ปิดโปรเจกต์ไปแล้ว
ๆปิดแล้วครับปิดแล้วครับเดี๋ยววันนี้เสร็จจากโสดก็จะไปปิดบัญชี
อืม
นะครับผมก็ได้เยอะ
ยอดค่าใช้จ่าย
ได้มาประมาณ600,000กว่าเกือบ700,000ครับ
อืมอันนี้
ก็
มันคือพอไหมสำหรับการบูรณะ
อาจารย์เรียนตามทราบจริงๆก็ยังไม่พอขนาดนั้นแต่เราก็สัญญาว่าเราจะตามเรื่องไปเรื่อยๆ
อืม
ก็คือต้องปิดแล้วเพราะมันยาวนานแต่เราก็เข้าใจว่าคนจะมาบริจาคแบบเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะต้องใช้เวลาอยู่แล้วครับเราก็แค่เปิดนำร่องว่าเฮ้ยตอนนี้วัดได้ประมาณ 6-7 แสนนะ
อืม
ถ้าคุณอยากได้อีกสักล้านหนึ่งก็คืออีก400,000เนี่ยก็ค่อยๆช่วยทำไปเราก็แค่เป็นตัวตั้งตัวตี
อืม
ซึ่งผลตอบรับดีมากครับแล้วเราก็ต่อยอดไปเลยว่า เดี๋ยวจะสร้างพระประธานให้เขาเดี๋ยวจะทำ หลังคาเพิ่มให้อีกอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมาก
อันนี้เงินนี้จะมอบให้ทางคณะกรรมการวัดเลยหรือยังไงฮะ
เดี๋ยวให้ไปให้เจ้าอาวาสด้วยตัวเองครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
เราจะมีส่วนไปช่วยดูแลเงินก้อนนี้หรือยังไงไหม
ก็มีส่วนนะครับคืออย่างแรกต้องไปคุยกับท่านก่อนว่าท่านจะแจกแจงมีค่าส่วนอะไรบ้างคือเราก็ต้องตามเรื่องนะครับมันก็ไม่ได้ปล่อยไว้ขนาดนั้นแล้วก็ถามท่านว่าท่านขาดอะไรบ้างเพราะคณะกรรมการวัดได้คุยกับผมแล้วว่าเรื่องของอาหารอุปโภคบริโภคเนี่ยขาดเยอะแล้วก็เครื่องทำความสะอาดก็เลยเกณฑ์แฟนคลับส่วนใหญ่ไปช่วยบริจาคที่นู่นเลย
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ